นี่กัดแล้วคาบไปแล้ว กัดแล้วครับคาบไปเลยนะ ดูครับ ดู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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่ไหม อยู่ครับ กัดแล้วครับ ดูครับ นั่นกัดแล้ว โดน
ไกลแล้วปิดคลิปตรงนี้แล้วก็ไปเปิดคลิปใหม่ตรงนู้น
ครับได้
เผื่อจะได้ทั้งสอง
ครับ โอเค ครับเดี๋ยวดู ตรงนี้นะครับหมายสวยมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ พนมสารคามนะครับเดี๋ยวลองดู วันนี้น้ำน่าจะขึ้นมั้ง ครับ เดี๋ยวลองดูกะปอมaนะครับ น่ามีตัวอยู่นะ นายเอ็มมีชะโดขึ้นอยู่เนี่ย กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว ดันน้ำ <laughs> กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว โดน อยู่ปะเนี่ย หลุดนะเนี่ย โอ้โห อยู่ไหม โอ้ย พันย่า เสียของเอาไหมเอาไหม ฮะ บ่ทันได้กัดหลุดวะ <laughs> โอ้ หน้าตายจริงตะเกีย ครับนั่นเอง ครับผม
ลืมกระเป๋าแบงค์เปล่า
power bank เหรอเอามาแล้วครับผม
เอาแบงค์นั้นเปล่า
อันใหญ่ๆของผมเอามาแล้วครับ อยู่ไหนอะ
อันเล็กขายหลายสีอ่ะ
อันเล็กได้หลายสีไม่รู้ของใครครับของน้าบึงหรือเปล่า อ๋อของน้าบึงครับผมของน้าบึง อ๋อนี่ของน้าบึงครับ
หวานนะจริง
<laughs>
โอเคโอเคผมนึกว่าของนั้น
ครับครับผม
ไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยครับน้าเอ็มพามาเนี่ยกัดอยู่นะกัดไป2 ทีแล้วน่ะคลองอะไรไม่รู้ครับเนี่ย คลองเข้ครับ
อ๋อ
ครับกัดอยู่นะ ครับผมครับครับครับ
โอเคโอเค
ครับผม ตรงนี้ครับ กัดแล้วกัดแล้ว อยู่ไหมนะ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว อยู่ไหมนะ อยู่ครับ โดนแต่ว่าไม่ใหญ่นะ ขึ้นมา โชว์ก่อน ครับ ก็คือแต้มแรกนะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ พนมสารคามนะครับ นี่ครับ นาบอลบอกหมายมานะครับตรงนี้คลองเขาเรียกว่าคลองอะไรไม่รู้นะครับคลองจระเข้หรือคลองอะไรนี่นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม นาบอลมาบอกมาอีกทีนะครับ โอเคครับผม กะปอมaนะครับ ผมเลือกใช้นะครับเป็นคลองนี้นะครับเพราะว่า มีชะโดขึ้นอยู่ด้วยนะครับผมก็เลยลอง เป็นกะปอมaได้ผลเลยครับผมไป ลุยกันต่อ เอาไหม
ว้ายกัดตรงนู้นตุ้มตามตุ้มตามได้ตรงเนี้ยไงเนี่ย
ใช่ เอาไหม ไม่เอาไม่เอาปล่อยด้วยเนาะ ตัวไม่ใหญ่ปล่อยไปดีกว่า <coughs> ตัวไม่ใหญ่ปล่อยไปเลยดีกว่า <laughs> ครับตรงนี้ครับ กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้วครับ อยู่ครับ อยู่ ปลาอยู่ในร่มนะครับ ใสสวยนะเนี่ย อึ๊บขึ้นมา โอ้ใสดีเลยครับ แป๊บนึงครับผม กัดเป็นกบยางศรพิษนะครับ เข้าไปเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็คือวันนี้ผมอยู่ที่ พนมสารคามอุ้ยถอดไม่ออกนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่พนมสารคามนะครับ คลองนี้ เขาเรียกว่าคลองจระเข้ตายนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน้าบอลบอกมานะครับอีกทีหนึ่ง ผมก็เลยลองมาดูนะครับ กัดดีอยู่นะครับผมได้ไป2แต้มละ โอเค กบยางศรพิษนะครับตัวนี้ สุดยอดครับ ลองดูอีก
สงสารลูกค้า
เมื่อกี้ขัดอยู่นะนายเอ็มเขาเรียกว่าอะไรนะคลองจระเข้ตายเหรอทำไมเขาเรียกคลองจระเข้ตาย
ชื่อ
อ๋อเป็นชื่อใช่ไหม
ตรงปากทางที่เราเข้ามามันเป็นวัดจระเข้ตาย
อ๋อ
ตัดผม3 ตัวแล้วตรงเนี้ย
วัดไม่อยู่
เททิ้งหมดเลย
<laughs> เนี่ยมันอยู่ในร่มแต่ที่ผมได้ตรงนี้แหละ น่ามีอีกนะ
ไอ้ตรงที่เราลงได้อะ ลอยขึ้นมาเต็ม
ปลาช่อนนะผมก็เห็นเหมือนกันผมเห็นลอยมาเหมือนกัน
แต่ผมรำคาญอยู่บ้านนี้
นะ ไม่เกี่ยวกับเราหรอกเรามาตกปลาเราไม่ได้
รู้ว่ามันเกี่ยวกับเรา แต่เขาบ่นไม่เลิกเลย
ปลาตามด้วยนะ
มันไม่เกี่ยวกับเราเราไปสงสารเขา
ใช่
แต่เขารำคาญเราบ่นไม่เลิก
ครับเดี๋ยวดูครับ อุ้ยกัดเลยไม้เดียว โอ้โหตัวเล็ก <laughs> ไม้เดียวโดนเลยครับ ครับผมตีไล่ชายตลิ่งนะครับไม้เดียวรู้เรื่องเลยครับ นะครับ โอเค ศรพิษนะครับไปครับเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ ไม้เดียวเลย โอ้ย ปลาอยู่ใต้สลายนะครับ ตัวเล็ก ต้องตีย้ำๆเอาหน่อย นั่นกันแล้ว นั่นกันแล้ว โดน แล้วครับโดนแล้ว ต้องย้ำๆเอาหน่อยครับอยู่ใต้สลาย โอ้โห ใสดีเลยครับ ใสสวยครับตัวนี้ โอ้โห กัดเป็นกบยางศรพิษนะครับดูสิครับดูไซส์เขาดิ เขาไปเต็มๆเลยนะครับ ต้องย้ำๆเอานะครับเพราะว่านะครับดูเขาเต็มๆครับ โอ้โหร้อนนะครับ ไซส์สวยนะครับเนี่ย ต้องย้ำๆเอาหน่อยนะเพราะว่าปลาอยู่ใต้สาหร่ายนะครับ ตีย้ำๆเรื่อยๆเอานะครับ โอเคออกมากัดเลยนะครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับผม กบยางศรพิษนะครับตัวนี้4 เซนครับ โอเค ขึ้นน้ำอีก ลองย้ำๆดีครับ นี่กัดแล้วคาบไปแล้ว นี่กัดแล้วคาบไปแล้ว กัดแล้วครับคาบไปเลยนะ ดูครับ ดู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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่ไหม อยู่ครับอยู่ ส่งยาว อึ๊บ <laughs> เห็นคาบเหยื่อวิ่งโป๊เลยนะครับผมคาบ เหยื่อพาเหยื่อ วิ่งไปด้านใต้สลายเลยนะครับผมผมก็เลยส่งปล่อยส่งไปยาวๆเลยครับ นี่ครับ โดนครับ กบยางศรพิษนะครับมา ช่อนคลอง จระเข้ตายนะครับผมนี่ครับ ที่พนมสารคามครับ โอเค ลุยกันต่อครับศรพิษนะครับ4 เซนครับน้ำหนัก8 กรัม ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับผมกับไม้เป็นไม้สไลด์เยอะนะครับ เรียกปลาได้ค่อนข้างดีเลยโอเคครับ ไป ลุยกันต่อ น่าโดนนะครับตรงนี้ อู้ยน้ำแล้ว น้ำแล้วครับ น้ำมาไม่กัด อะไรวะ โอ้โห ดันมาแต่ไม่กัดนะครับ ไม่เอาไม่ ดันมาน้ำนูนเลยแต่ไม่กัด อะไรวะเนี่ย ลมมาแล้ว โอ้ยร้อนเหลือเกิน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงแล้วนะครับกว่าผมจะขับรถกลับกทม.ก็น่าจะ ถึงเย็นๆนะครับผม โอเค วันนี้นะครับผมอยู่ที่ อำเภอ พนมสารคามนะครับ มาเช็คหมายคลองดู ถือว่าผลประกอบการค่อนข้างดีเลยนะครับผม ได้ไป 4-5 แต้มครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่